แกะเปลือกกลางแปลงสาระน่ารู้เรื่องเกษตร ประโยชน์ของโดรนในทางการเกษตร ปัจจุบันประเทศไทยกำลังเข้าสู่โลกเทคโนโลยี มุ่งเน้นการใช้นวัตกรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจทุกภาคส่วน ซึ่งเราขอแนะนำการใช้โดรนเพื่อการเกษตร ส่วนใหญ่จะใช้ในการหว่านข้าว หว่านปุ๋ย ใช้ในการพ่นสารชีวภัณฑ์พ่นสารเคมี ซึ่งสามารถหว่านข้าวหว่านปุ๋ยพ่นสารเคมีได้ 50-100 ไร่ต่อวัน ข้อดีของการใช้โดรนมีดังนี้ 1. ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานภาคเกษตร โดยเฉพาะงานที่มีความเสี่ยงด้านสารเคมี 2. ประหยัดเวลาในการทำงาน 3. ประหยัดน้ำได้มาก เพราะใช้น้ำน้อย 4. ละอองสารเคมีมีความสม่ำเสมอ 5. ลดการสัมผัสสารในการพ่นจึงมีความปลอดภัยต่อเกษตรกร 6. ลดการเหยียบย่ำพืชที่ปลูกไม่ให้เสียหาย สนับสนุนโดย hb101 อาหารเสริมพืชนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ธาตุอาหารพืชชนิดน้ำ HD นำเข้าจากฝรั่งเศส สารปรับปรุงดิน HD สารปรับปรุงดิน HD ไซปุ๋ยอินทรีย์ HD Moon สอบถามเพิ่มเติมได้ที่